ทุกคนวันนี้จี๊ดจ๊าดไปเจอครีมบำรุงผิวตัวหนึ่งมา ก็คือครีมบำรุง บี แอนด์ อี ของแบรนด์เมลินนะคะ เขาก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ บี แอนด์ อี Extra และ บี แอนด์ อี Gluta ค่ะ สูตร Extra สีน้ำเงินจะมีบำรุงผิวชุ่มชื้นพิเศษ สูตรกลูต้าฝาชมพูจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใส วันนี้จี๊ดจ๊าดก็จะมาลองใช้เมลินกลูต้า Whitening Royal Jelly Cream เปิดฝามาก็เห็นเลยว่าเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมาก เห็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ แต่ว่าซึมไวมาก เนี่ยทุกคนพอทาแล้วไม่เหนียวเนินหนะเลย ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสมากขึ้น โชว์ความกระปุกไปหนึ่ง เพราะว่าเขาเข้มข้นจริง ใครที่ผิวแห้งแตกลอกคือควรใช้มากอะอยากขาวอยากผิวฉ่ำแบบนี้ ต้องตำเลยใช้ได้ทุกสภาพผิว คนผิวมันก็ไม่ต้องกลัวเหนียวเหนอะหนะยิ่งคนมีปัญหาผิวแห้งตัวนี้เอาอยู่เลย อ่อนโยนมากเด็กใช้ได้กระปุกใหญ่ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย ไม่มีส่วนผสมของพาราเบน ต้องไปลองหาใช้กันนะ